สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมีรายงานข่าวถึงสภาพอากาศที่แปรปรวนระลอกที่เจ็ดติดต่อกันนับตั้งแต่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสทำให้เกิดฝนตกมากขึ้นในแคลิฟอร์เนียตอนเหนือซ้ำเติมภูมิภาคที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากอุทกภัยลมกรรโชกแรงไฟฟ้าดับและก็การอพยพคนเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยก็บอกว่าเวลานี้เนี่ยสิ่งที่กำลังน่าสนใจนั้นก็คือรัฐแคลิฟอร์เนียนั้นยังคงต้องเผชิญกับพายุอีกหลายลูกซึ่งจะทำให้ฝนตกหนักมากกว่าเดิมในสัปดาห์ถัดไปนับเป็นการทำลายสถิติปริมาณน้ำฝน จำนวนมากนะครับถนนหลายสิบสายทั่วรัฐนั้นไม่สามารถใช้สัญจรได้อีกต่อไปเนื่องจากมีหิมะและโคลนถล่มทับขวางทางอีกทั้งลมกรรโชกแรงทำให้ต้นไม้ใหญ่หักโค่นและส่งผลให้เกิดไฟฟ้าดับราว ห้าหมื่นสี่พัน หลังคาเรือนด้วยกัน ทางด้านเกวินนิวซัมผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียกล่าวก่อนหน้านี้ว่าพายุหลายลูกฆ่าชีวิตชาวเมืองไปแล้วอย่างน้อย สิบเจ็ด รายนับตั้งแต่ช่วงต้นปีแม้จะมีการยกเลิกคำสั่งอพยพในหลายเมืองทั่วรัฐแคลิฟอร์เนียแต่เมืองพรานาดาทางตอนกลางของรัฐจมอยู่ใต้บาดาลและอยู่ในสภาพวิกฤตนะครับ สำหรับฝนที่ตกลงมาไม่สามารถแก้ปัญหาภัยแล้งที่มีมานานราว ยี่สิบ ปีได้โดยกรมทรัพยากรน้ำของแคลิฟอร์เนียระบุนะครับว่าปริมาณกักเก็บของอ่างเก็บน้ำทั่วรัฐมีเพียงแค่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าเฉลี่ยในช่วงเวลานี้ของปีพร้อมกับเตือนว่าฤดูฝนที่เหลืออาจมีประสิทธิภาพต่ำกว่าปกติและส่งผลให้ปริมาณน้ำฝนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั้งปีเหตุการณ์ที่กำลังเกิดน้ำท่วมอยู่นี้ในแคลิฟอร์เนียก่อนหน้านี้ก็เกิดเรื่องของหิมะตกเนี่ยอย่างหนักนะครับนั่นก็คือเกิดจากสภาพอากาศที่เรียกกันว่า cyclone bomb เนี่ยนะฮะหรือว่า bomb cyclone ซึ่งเกิดจากสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วทำให้สภาพอากาศนั้นเนี่ยนะครับเรียกว่าแปรปรวนอย่างหนักเกิดทั้งเรื่องของหิมะตกเกิดทั้งฝนตกน้ำท่วมเนี่ยครับก็เลยทำให้เกิดการสูญเสียอย่างหนักในแคลิฟอร์เนียและก็อย่างที่บอกครับว่าทางด้านในส่วนอุตุนิยมวิทยา ของสหรัฐอเมริกาหรือว่า เอ็น ดับเบิลยู เอส นั้นก็ออกมาเตือนนะครับว่าหลังจากนี้อาจจะยังมีพายุอีกหลายลูกที่จะเข้าถล่มพื้นที่ของแคลิฟอร์เนียนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่น่าสนใจน่าติดตามกันกับสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนไปจากภาวะโลกร้อนหรือว่าเหตุการณ์อื่นๆที่ประกอบกันทำให้สภาพอากาศนั้นเนี่ยมันไม่ปกติอีกต่อไปก็สร้างผลกระทบต่อมนุษย์โลกเนี่ยเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเวลานี้คนในแคลิฟอร์เนียนั้นได้รับความเดือดร้อนเนี่ยจำนวนหลายแสนคนนะครับเนื่องจากว่าเกิดน้ำท่วมหนักแล้วก็เรื่องของดินโคลนถล่มการสัญจรไปมานั้นก็ทำได้ยากเนื่องจากว่าถนนหนทางนั้นถูกตัดขาดแทบทั้งหมดนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ